คุณคะ คุณช่วยดูสารรูปตัวคุณเองหน่อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาซื้อรถราคาแพงๆ แต่งตัวอย่างกับบ้านนอกเข้ากรุง คุณจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อรถราคาแพงๆได้
สวัสดีครับ มีอะไรช่วยไหมครับ
ครับสวัสดีครับพอดีผมอยากจะซื้อรถนะครับต้องทำยังไงบ้างอะครับ
ก็เดี๋ยวพอคุณเลือกรถแล้ว ทางเราก็จะให้คุณกรอกเอกสารยืนยันการซื้อ แล้วก็จะส่งมอบรถให้คุณภายในหนึ่งอาทิตย์ ว่าแต่คุณแน่ใจแล้วเหรอว่าคุณจะซื้อรถคันนี้จริงๆอ่ะ
จริงสิครับ แล้วบริการหลังการขายนี่มันยังไงบ้างอะครับ
เรื่องนั้นนะไม่ต้องห่วงหรอก บริษัทเราเนี่ยมีหลายสาขาทั่วประเทศ ถ้าเกิดรถมีปัญหาอะไรคุณก็สามารถนำเข้าได้ทุกสาขาเลย
โอ้ครับผม แล้วรถละรถคันนี้ราคาเท่าไหร่อะครับ
นี่คุณ รถคันนี้มันแพงนะ และอย่าหาว่าผมอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะผมดูจากสภาพสารรูปของคุณเนี่ย ผมว่าคุณซื้อไม่ได้หรอก ถ้าให้ผมแนะนำนู่นนู่นนู่นเห็นไหม เต็นท์รถเก่าๆมือสองนั่นน่ะ ผมว่าคุณไปดูทางนู้นดีกว่า
โถคุณครับแต่ผมไม่ได้อยากซื้อเต็นท์รถมือสองนะผมอยากซื้อรถคันนี้ครับ
ผมแนะนำคุณแล้วไง ว่ารถคันนี้มันแพงคนแบบคุณอะซื้อไม่ได้หรอก อ้าวคุณฝ้ายสวัสดีครับ
ค่ะ
วันนี้มีอะไรให้ผมรับใช้ครับ
พอดีฉันว่าจะมาดูรถใช้สักคันหนึ่งอะค่ะ
ได้เลยครับยังไงเชิญคุณฝ้ายเลือกรถได้ตามสบายเลยนะครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยคุณคุณ คุณมานี่เลยใครให้คุณขึ้นไปนั่งรถมานี่เอ้ยมานี่เอ้ย มานี่เลยคุณไปทางโน้นเลย คุณขึ้นมานั่งรถได้ยังไงถ้ารถเป็นรอยขึ้นมาคุณรับผิดชอบได้ยังไง
ผมก็แค่อยากลองนั่งลองขับดูอะครับ
ไม่ต้องพูดเลยพอแล้วจะให้ผมบอกคุณอีกกี่รอบว่าสภาพอย่างคุณอะซื้อรถคันนี้ไม่ได้หรอกต้องคนอย่างคุณฝ้ายนี่ภรรยาเสี่ยหนึ่งเจ้าของฟิตเนสชื่อดังแห่งประเทศไทยต้องคนแบบนี้ถึงจะซื้อได้
เออแต่คุณครับ
คุณคะ คุณช่วยดูสารรูปตัวคุณเองหน่อยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาซื้อรถราคาแพงๆ แต่งตัวอย่างกับบ้านนอกเข้ากรุง คุณจะเอาปัญญาที่ไหนมาซื้อรถราคาแพงๆได้
นี่คุณคุณเป็นใครครับเนี่ย ผมกับคุณไม่รู้จักกันเลยนะเนี่ยมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมอะคะ ทำไมฉันจะว่าคุณไม่ได้ คนอย่างคุณน่ะไม่สมควรแม้แต่จะเข้ามาร้านรถราคาแพงๆด้วยซ้ำไป คุณเจมส์คะ
ครับผม
ฉันต้องการรถคันนี้ คุณไปจัดการมาด้วยค่ะ
ได้เลยครับคุณฝ้าย คุณฝ้ายครับ ผมว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยครับ
อะไรผิดพลาด
พอดีบัตรเครดิตของคุณฝ้ายมัน มันรูดไม่ผ่านนะครับ
ฮะ รูดไม่ผ่าน เออไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันเอาใบใหม่ให้ สายเข้าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ฮัลโหล ฮะ ถูกยึด เงินในบัญชีไม่เหลือสักบาท เป็นไปได้ยังไงอ่ะ คุณคะคุณ เฮ้ย
เอ่อ ผมว่าถ้าเกิดเงินในบัญชีไม่เหลือสักบาทเนี่ยบัตร ก็คงเป็นแค่พลาสติกธรรมดายังไงผมขอคืนนะครับ
พูดบ้าอะไรของคุณเนี่ย
พอเลยพอเลยคุณผมจะบอกอะไรให้นะ คุณอย่าดูถูกการแต่งตัวคนอื่นหรือมองคนที่ภายนอกเลยนะ ไอ้จริงๆแล้วไอ้คนที่เขาแต่งตัวไม่ค่อยดีอ่ะเขาอาจจะมีมากกว่าคุณก็ได้นะ การกระทำแบบเนี้ย มันไม่ใช่การกระทำของผู้ดีหรอกนะ
ยังไงเดี๋ยวเชิญทางนู้นเลยนะครับ โอ้โห ตังก็ไม่มี ยังจะมาซื้อรถอีก อ้าวคุณ คุณเองก็ตามเข้าไปได้แล้วดูจากสภาพแล้วคุณก็คง ไม่มีตังค์ไม่ต่างกับเขาหรอก เออเดี๋ยว เดี๋ยวยังไงเชิญคุณลูกค้าดูรถก่อนได้เลยนะครับ
พอเลยไม่ต้องพูดเลย คุณที่มันนกสองหัวจริงนะ เห็นใครร่ำรวยเนี่ยไม่ได้เลยอ่ะตีเข้าหาตลอดเลยอ่ะ และอีกอย่างนะ ผมจะบอกอะไรให้นะ คุณมาทำงานเป็นเซลล์อย่างนี้ได้ไงอ่ะ ผมถามจริง
เออคุณลูกค้าครับ
ไม่ต้องพูด ถ้าคุณไม่เคารพลูกค้าแบบนี้นะแล้วคุณยังทำงานบริการอย่างนี้อีกอ่ะผมบอกเลยคุณไม่เจริญหรอก และโชว์รูมรถคันนี้ผมไม่ซื้อแล้ว
เดี๋ยวสิครับคุณลูกค้าคุณ คุณ โธ่ ค่าคอมเดือนนี้
เป็นยังไงบ้างคะ ละครบางรักชาแนลสนุกไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ครับ
และกด subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง
บางรักชาแน
บางรัก Channel แล้วเจอกันครับ
ลเย
บ๊ายบาย
้
สุดยอดแล้ว